เดเดดบอสสวัสดีครับ มาดูยูโร analysis ประจำวันอังคารที่ 15 มิถุนายน 2021 กันนะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ตลาดนั้น play out ออกมาตาม scenario ที่ 1 นะครับ ก็คือที่คาดไว้ นั่นคือตลาดนั้นยัง balancing อยู่ ก็หมายถึงว่าตลาดนั้นพัก 1 วันนะครับ อย่างที่บอกไว้เมื่อวานนี้ ถ้าเราดูชาร์ต30 นาทีเนี่ย หลังจากที่เราเห็น directional move นะครับ ก็คือตลาดนั้น break down ลงมาใต้ balancing area นี้ หลังจากที่เราเห็น down move นี้นะครับ 1 วันเป็นเรื่องปกติมากที่ตลาดนั้นจะพัก 1 วันก่อนที่เทรนด์นะครับจะ resume กลับมา และเมื่อวานนี้ก็บอกไว้ด้วยว่าฟอร์มของการพักเป็นได้ 2 แบบ นั่นก็คือตลาด balancing อยู่ในกรอบแคบๆ หรือ pullback เพียงแต่ว่าฟอร์มของการพักตลาดไม่ควร pullback ลึกมากนักนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยตลาด balancing นะครับอยู่ในกรอบค่อนข้างแคบ เพราะฉะนั้นมาสู่วันนี้ตลาดมีโอกาสได้พักแล้วนะครับอย่างน้อย 1 วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้ที่วันนี้ ตลาดอาจจะกลับไป move เป็น directional move นะครับ ก็คือ resume down trend ต่อไป เพราะฉะนั้น scenario สำหรับวันนี้ใน scenario ที่ 1 เนื่องจากว่าตลาดได้พักแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอก ตอนที่ราคานั้น pull back กลับขึ้นไปที่ pre market resistance zone ซึ่งตอนนี้ pull back กลับขึ้นไปอยู่นะครับ เราน่าจะเห็น responsive seller กลับเข้ามา active ยิ่งถ้าหาก pull back กลับไปที่ initial resistance zone ก็ยิ่งดีเนื่องจากว่าตอนนั้นเป็นอะไรครับ เป็น area balancing breakdown ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีสิทธิ์เพิ่มมากขึ้นในการที่เราจะเห็น seller กลับเข้ามา active อีกรอบหนึ่ง ถ้าเห็นนะครับก็ราคาก็น่าจะกลับลงมาแล้ว break pre market support ได้นะครับ แล้วถ้า downtrend resume ตลาดก็น่าจะเบรก2โซนนี้ลงมาได้ด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสำหรับ bias ใน short term กับ intermediate term เรายังเป็น bearish อยู่ทั้งคู่นะครับ ค่อนข้าง bearish neutral bearish เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อย่างที่บอกเมื่อวานนี้ตราบใดก็ตามที่ยัง hold อยู่ใต้ initial resistance zone ก็คือ area balancing breakdown เราควรโฟกัสไปในการ short เป็นหลัก นั่นก็หมายความว่า support zone ด้านล่างๆ เราควรใช้เป็น target ในการ short เท่านั้นนะครับ ไม่ควรเข้าเทรด long side ในสถานการณ์แบบนี้ ซึ่งถ้าหากว่าเบรกแล้วโฮอยู่ใต้ initial support และ support zone 20832 ได้ ก็มีสิทธิ์ด้วยที่จะ expand range ลงไปได้อีก นะครับ เพราะว่าอย่างที่เมื่อวานนี้ทำให้ดูปกติ pattern ของการ balancing breakout เนี่ย ตลาดมักจะ expand range 100%นะครับ ถ้าหากว่าขอบล่างของ balancing อยู่ที่นี่ ตลาดสามารถ expand range ลงไปได้ถึงประมาณ support zone นี้นะครับ แต่ถ้าขอบล่างของ balancing อยู่ที่นี่ ตลาดก็น่าจะ expand range ลงไปได้ถึง support zone แถวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ตลาดมีโอกาสได้พักแล้ว 1 วัน ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเห็น seller กลับเข้ามา active อีกรอบหนึ่งหรือเปล่านะครับ แล้วก็ resume down trend นี่คือ scenario ที่ 1 ส่วน scenario ที่ 2 นะครับ ยังไงก็ตามต้องเตรียมเอาไว้ด้วย นั่นก็คือถ้าหากว่า Euro back กลับขึ้นไป hold อยู่เหนือ initial resistance zone นี่จะเป็นสัญญาณแรกที่บอกเราว่าตลาดอาจจะกลายเป็น fail breakdown pattern โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้า break แล้ว hold อยู่เหนือ resistance zone 21550 ถึง 21608 จะ confirm นะครับได้ในระดับสูงว่ายูโรจะกลายเป็น fail breakdown pattern จากจุดนั้น target แรกที่น่าจะขึ้นไปถึงก็คือที่ HVN หรือที่ resistance zone 21893 ถึง 21977 นะครับ นี่คือ scenario ที่ 2 ซึ่งจำเป็นต้องเตรียมเอาไว้ ส่วน scenario ที่ 3 ถ้าตลาดยังพักไม่พอนะครับ เราก็น่าจะเห็นยูโรนั้น balancing อยู่ระหว่าง pre market resistance zone ถึง initial support นะครับ ยังไม่ไปไหน แต่อย่างที่บอกมีโอกาสพักแล้ว 1 วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเงื่อนไขก็เข้าหลักแล้วนะครับ ว่าวันนี้อาจจะเริ่มต้น move อีกรอบหนึ่ง ซึ่งถ้า move จริงก็น่าจะยังเป็น scenario ที่ 1 อยู่ แต่เราก็จำเป็นต้องเตรียม scenario fail breakdown ไว้ด้วยนะครับ ก็คือ scenario ที่ 2 โอเค เพราะฉะนั้นนะครับ นี่คือ Market Context ก่อนที่ London Session จะเปิดวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ